ทุกวันศุกร์ครับเรามีนัดกับน้องเฮชแมนเป็นประจำ
ค่ะ
น้องเฮชแมนเนี่ยก็จะนำของกินนะฮะอาหารในที่อร่อยเนี่ยมาฝากคุณผู้ชม แล้วพอมาปุ๊บก็จะอารมณ์ดีจะยืนเต้นข้างๆน้องลูกปัดนะฮะ
ค่ะ เต้นตลอดเลยอ่ะ
เต้นซ้ายเต้นขวาเต้นหน้าเต้นหลังอ่ะมาแล้วมาแล้วนะฮะนี่เมื่อกี้มาช้าหน่อยนะฮะนี่แต่ว่านะฮะวันนี้น้องเฮชแมนนะจะพาไปกินข้าวหลาม
เห็นไหม ค่ะ
ปกติข้าวหลามเนี่ยกินหน้าอะไรบ้างเนี่ย
ก็กินแบบกะทิเยอะๆอ่ะชอบอืม
กะทิใช่ไหมวันนี้ไม่มีกะทิแน่นอนนะเป็นข้าวหลามอะไส้หมูย่าง
อ่ะ ค่ะ
กับไส้ปลากระพงฮะมันจะอร่อยขนาดไหนนะเอาไปดูซิ นี่แหละครับ
เป็นไส้คาวอย่างเงี้ยเหรอพี่แบงค์อืม
ใช่ครับไปที่หมู่บ้านข้าวหลามบ้านบนควนหมู่8ตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังครับตอนนี้ชาวบ้านเร่งมือทำข้าวหลามครับเป็นสินค้าขึ้นชื่อในชุมชนนะสืบทอดกันมานะกว่า150 ปี
โอ้โห
จากเดิมทีเนี่ยอย่างที่น้องลูกปัดบอกอ่ะเป็นพวกน้ำกะทิไงเป็นข้าวหลามเนี่ยแบบ
ค่ะ ค่ะหน้ากะทิอืม
ดั้งเดิม original นะฮะก็พัฒนาต่อยอดสินค้าเป็นไส้ต่างๆรวมกว่า10ไส้ล่าสุดฮะเพิ่มไส้พิเศษครับนำอาหารขึ้นชื่อชื่อดังในพื้นที่จังหวัดตรังก็คือหมูย่างและปลากระพงฮะเป็นวัตถุดิบสดใหม่จากทะเลตรังต่อยอดฮะเป็นข้าวหลามกระตุ้นยอดขายและเศรษฐกิจให้กับสินค้าชุมชนและเป็นทางเลือกให้กับประชาชนนะฮะตอนนี้ฮะมีทั้งหมด12ไส้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไล่ให้ฟังนะเอาที่มันไส้ที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเนี่ยนะไส้ปลากระพงและไส้หมูย่างนี่ก็มี
ค่ะ
ไส้บ๊ะจ่างโรยเห็ดหอมก็มีฮะ
อ่า
ไส้ใบเตยมะพร้าวอ่อนแล้วก็มีไส้หวานอีกหลายไส้ด้วยกันนะครับราคาขายอยู่ที่กระบอกละ 30-35 บาท3กระบอกฮะเอาไป100 บาทนะฮะแต่ถ้าเป็นไส้ปลากระพงไส้อัญชันมะพร้าวอ่อนไส้หมูย่างราคากระบอกเล็กอยู่ที่50
ค่ะ
บาทกระบอกใหญ่อยู่ที่100 บาทนะครับไปอุดหนุนกันได้ครับที่หมู่บ้านข้าวหลามบ้านบนควนหมู่8ตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังครับโทรไปก่อนก็ได้ว่าไส้หมูย่างเนี่ยหรือว่าไส้ปลากระพงหมดหรือยังนะฮะไปที่เบอร์
ค่ะ
063 869 6713 ครับ
ซื้อมาฝากกันหน่อยนะคะส่งมาที่ข่าวติดปากก็ได้นะคะจะได้ทานด้วยกันนะคะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ